บันทึกการเมืองกับมนุษย์แบตเสื่อม ตอน ภัยร้ายเบี้ยหัวแตก หยุดวงจรอุบาทว์ด้วยปากกาที่เทหมดหน้าตัก เผาบัญชีหางว่าวของพ่อค้าความขัดแย้ง พี่น้องประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่เคารพ เรามักถูกสอนกันมาว่าการเมืองที่ดีคือการประนีประนอม หรือการเลือกตั้งที่ดีคือการรักพี่เสียดายน้อง แบ่งคะแนนให้พรรคนั้นนิด พรรคนี้หน่อย เพื่อให้เขาไปถ่วงดุลกันในสภา แต่ความจริงที่เจ็บปวดในสนามการเมืองยุคปัจจุบันคือ ความกักของประชาชน คือขนมหวานของนักต่อรอง เมื่อใดที่ท่านลังเล เมื่อใดที่คะแนนเสียงแตกกระสานซ่านเซน จนไม่มีพรรคใดชนะขาดลอย เมื่อนั้นวงจรอุบาทจะเริ่มทำงานทันที และผู้ที่ชนะจริงๆไม่ใช่ประชาชน แต่คือพ่อค้าคนกลางที่นั่งกระดิกเท้าจิบไวน์รอเรียกค่าไถ่จากประเทศชาติ กับดักของคำว่ารัฐบาลผสม หากท่านเลือกแบบครึ่งครึ่งกลางๆ สิ่งที่ท่านจะได้ไม่ใช่รัฐบาลประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ แต่ท่านจะได้บุฟเฟ่คาบิเนต ท่านอยากได้นายกหัวกะทิที่เก่งเทคโนโลยี เก่งเศรษฐกิจ แต่ท่านจะได้รัฐมนตรีโควต้าที่เป็นเจ้าพ่อ ผู้มีอิทธิพล หรือนักเลงหัวไม้เข้ามาคุมกระทรวงสำคัญแทน เพราะอะไรนะหรือ เพราะนายกคนเก่งของท่านเสียงไม่พอ จึงต้องจำใจเอาเก้าอี้กระทรวงเกรด เอ ไปประเคนให้พรรคนักต่อรอง เพื่อแลกกับมือโหวตในสภา ผลลัพธ์คือคนเก่งนั่งมองตาปริบๆ ส่วนคนถนัดกินงบประมาณเข้าไปนั่งเซ็นอนุมัติโครงการ นโยบายอสุรกายหัวมงกุฎท้ายมังกร เมื่อพรรคแกนนำไม่มีดาบอาญาสิทธิ์ในมือ นโยบายที่เคยหาเสียงไว้ดิบดีจะถูกตอนจนกุด พรรคกอยากทำเรื่องนี้ พรรคขอพรรคร่วมบอกไม่ได้ เดี๋ยวขัดผลประโยชน์ในทุนผม พรรคคอตัวแปรบอกว่าถ้าไม่เอางบมาลงจังหวัดผม ผมจะถอนตัว สุดท้ายนโยบายที่ออกมาจึงเป็นเป็ดง่อย ทำก็ไม่สุด หยุดก็ไม่ได้ ผลาญงบประมาณไปวันๆ โดยที่ชีวิตประชาชนไม่เปลี่ยนเลย นายกรัฐมนตรีหรือนักโทษชายในทำเนียบ หากท่านไม่มอบอำนาจให้ใครสักคนอย่างเด็ดขาด ท่านกำลังส่งคนที่ท่านรักเข้าไปเป็นตัวประกัน นายกจะใช้เวลา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของวันทำงานไปกับการเคลียร์ใจพรรคร่วมและป้อนกล้วยให้งูเห่า เพื่อพยุงรัฐบาลไม่ให้ล้ม เหลือเวลาทำงานให้ท่านจริงๆ แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแบบนี้ประเทศจะเดินหน้าแข่งกับโลกทันได้อย่างไร โซ่ตรวนหรือกุญแจอยู่ที่มือท่าน การเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงไม่ใช่แค่การกาบัตรเลือกคนหน้าตาดี หรือเลือกพรรคที่พูดถูกใจ แต่มันคือการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ครั้งสำคัญที่สุดในชีวิต ถ้าท่านเกลียดการผูกขาดอำนาจ ก็จงมอบอำนาจให้ฝ่ายที่ท่านเชื่อใจให้สุดซอยเลย ถ้าท่านอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง ก็อย่าปล่อยให้นักเลือกตั้งเขี้ยวลากดินใช้ช่องว่างของคะแนนเสียง มาบีบคอคนที่ท่านเลือก จงอย่าเลือกด้วยความเกรงใจ แต่จงเลือกด้วยความเด็ดขาด หยุดพฤติกรรมรักพี่เสียดายน้อง เพราะนั่นคือการยื่นโซ่ตรวนให้นายกของท่านเอาไปล่ามขาตัวเอง วันเข้าคูหาขอให้ถามใจตัวเองให้แน่ชัด ท่านจะเลือกผู้แก้ปัญหาที่ถือดาบอาญาสิทธิ์เข้าไปฟันฝ่าอุปสรรค หรือท่านจะเลือกนักเจรจาเข้าไปนั่งแบ่งเค้กกันบนคราบน้ำตาของประชาชน เทให้หมดหน้าตัก ให้กับคนที่ท่านเห็นว่าจะทำประโยชน์สูงสุดให้กับตัวท่านเอง บทความโดยมนุษย์แบตเสื่อม